และกลุ่มทางซ้าย ผู้ได้รับบันทึกด้วยมือซ้าย เจ้ารู้หรือไม่ว่ากลุ่มทางซ้ายเป็นอย่างไร อยู่ในลมร้อนและน้ำกำลังเดือด อยู่ใต้ร่มเงาของควันที่ดำทึบ ไม่ร่มเย็นและไม่เป็นที่น่าชื่นชม แท้จริง แต่กาลก่อนนั้นพวกเขาเป็นพวกเจ้าสำราญ และพวกเขาเคยดื้อรั้นในการทำบาปใหญ่อยู่เป็นนิจ และพวกเขาเคยกล่าวว่า เมื่อเราตายไปแล้ว เราจะกลายเป็นดิน และกระดูกป่นแล้ว เราจะถูกให้ฟื้นคืนชีพอีกกระนั้นหรือ ตลอดจนบรรพบุรุษของเราแต่กาลก่อนนั้นด้วยหรือ จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าแท้จริงชนรุ่นก่อนและชนรุ่นหลังๆนั้น จะถูกรวบรวมไว้จนกระทั่งถึงวันอันเป็นที่รู้จักกันดี คือวันกิยามะห์ แล้วรวมทั้งพวกเจ้าอีกด้วย โอ้บรรดาผู้หลงผิด บรรดาผู้ปฏิเสธทั้งหลาย แน่นอน พวกเจ้าจะเป็นผู้กินต้นซักกูม และพวกเขาจะใส่มันเข้าเต็มท้อง แล้วพวกเขาจะดื่มน้ำที่กำลังเดือดตามลงไป และพวกเขาจะดื่มน้ำเช่นกับการดื่มของอูฐที่กระหายน้ำจัด นี่คือที่พำนักของพวกเขาในวันแห่งการตอบแทน เราได้บังเกิดพวกเจ้ามา ไฉนเล่าพวกเจ้าจึงไม่ยอมเชื่อวันฟื้นคืนชีพ พวกเจ้าเห็นสิ่งอสุจิที่พวกเจ้าหลั่งออกมาแล้วมิใช่หรือ พวกเจ้าสร้างมันขึ้นมาหรือว่าเราเป็นผู้สร้าง เรานั้นเป็นผู้กำหนดความตายขึ้นในระหว่างพวกเจ้า และเราจะไม่ถูกขัดขวาง ในการที่เราจะเปลี่ยนบุคคลเยี่ยงพวกเจ้า และเราจะให้พวกเจ้าเกิดขึ้นมาอีกในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้ พวกเจ้าเห็นสิ่งที่พวกเจ้าหว่านแล้วมิใช่หรือ พวกเจ้าทำให้มันงอกเงยขึ้นมา หรือว่าเราเป็นผู้ทำให้มันงอกเงยขึ้นมา หากพวกเราประสงค์ให้มันหักเป็นชิ้นๆแล้ว แน่นอนเราก็ย่อมทำมันได้ แล้วพวกเจ้าคงจะประหลาดใจ พวกเจ้าจะกล่าวขึ้นว่าแท้จริงเราได้รับความหายนะแล้ว ไม่เพียงแต่เท่านั้น เราขาดแคลนปัจจัยเพาะปลูกอีกด้วย พวกเจ้าเห็นน้ำที่พวกเจ้าดื่มแล้วมิใช่หรือ พวกเจ้าเป็นผู้หลั่งมันลงมาจากก้อนเมฆ หรือว่าเราเป็นผู้หลั่งมันลงมา หากเราประสงค์เราจะทำให้มันเค็มจัด แล้วไฉนเล่าพวกเจ้าจึงไม่กตัญญู พวกเจ้าเห็นไฟที่พวกเจ้าจุดขึ้นมาแล้วมิใช่หรือ พวกเจ้าเป็นผู้ทำให้ต้นไม้ของมันงอกงามขึ้นมา หรือว่าเราเป็นผู้ทำให้มันงอกงามขึ้นมา เราได้ทำให้มันมีขึ้นเพื่อเป็นการเตือนสติและอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางรอนแรม ดังนั้นเจ้าจงสดุดีด้วยพระนามแห่งพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เถิด ข้าอัลลอฮ์ขอสาบานด้วยตำแหน่งต่างๆ แห่งดวงดาว และแท้จริงมันเป็นการสาบานอันยิ่งใหญ่หากพวกเจ้ารู้ นั่นคือคัมภีร์อัลกุรอานอันทรงเกียรติ ซึ่งอยู่ในบันทึกที่ถูกพิทักษ์รักษาไว้ ไม่มีผู้ใดจะแตะต้องคัมภีร์อัลกุรอาน นอกจากบรรดาผู้สะอาดบริสุทธิ์เท่านั้น มันถูกประทานลงมาจากพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก และด้วยเรื่องนี้ อัลกุรอานกระนั้นหรือที่พวกเจ้าเย้ยหยัน และทั้งๆ ที่พระองค์ทรงประทานปัจจัยยังชีพมาแก่พวกเจ้า พวกเจ้าก็ยังคงปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์กระนั้นหรือ และเมื่อวิญญาณได้มาถึงคอหอยกำลังจะตาย แล้วพวกเจ้าจะยังสามารถยับยั้งมันไว้ได้กระนั้นหรือ ในขณะนั้นพวกเจ้ากำลังมองดูอยู่ และเราอัลลอฮ์นั้นอยู่ใกล้ชิดเขายิ่งกว่าพวกเจ้า แต่ทว่าพวกเจ้ามองไม่เห็นมาลาอิกะฮ์ของเรา หากว่าพวกเจ้าไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของผู้ใด ไฉนเล่าพวกเจ้าจึงไม่ให้วิญญาณกลับเข้ามาสู่ร่างอีก หากพวกเจ้าพูดจริง หากว่าเขาผู้ตายเป็นผู้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ ความอิ่มเอิบสดชื่นและสวรรค์อันเป็นที่โปรดปรานก็จะได้แก่เขา และหากว่าเขาอยู่ในกลุ่มทางขวา ผู้ได้รับบันทึกด้วยมือขวา ความปลอดภัยก็จะเป็นของเจ้าในฐานะเป็นผู้อยู่ในกลุ่มทางขวา และหากว่าเขาอยู่ในหมู่ผู้ปฏิเสธผู้หลงทาง สิ่งที่เตรียมไว้สำหรับพวกเขาก็คือน้ำร้อนที่กำลังเดือด และเปลวไฟที่ลุกไหม้ แท้จริงนี่แหละคือความจริงที่แน่นอน